สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 13 นะครับเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวผมสรุปมาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับถ้าใครที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 13 มาใช้งานแล้วอยากจะเปรียบเทียบราคานะครับเดี๋ยวมาดูว่าซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 ในเดือนกุมภาพันธ์ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับเจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับเราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวสรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับ iPhone 13 นะครับต้องบอกว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่หลายท่านสนใจนะครับแล้วก็มียอดขายยอดสั่งซื้อกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมาหรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ iPhone รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่เหมาะกับคนที่อยากจะใช้ iPhone นะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่าของ iPhone 13 นั้นจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับปัจจุบันลดราคาลงมาเหลือเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นซึ่งในช่วงโปรนะครับราคาก็จะลงไปอีกอาจจะเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นแล้วพิเศษเดือนนี้นะครับก็จะมีโปร สองสอง นะครับซึ่งก็จะเริ่มขึ้นในวันที่สองกุมภาพันธ์ก็คือพรุ่งนี้แล้วนะครับแน่นอนว่าใครที่อยากจะได้ iPhone ราคาพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบหก iPhone สิบห้า รวมถึง iPhone 13 ก็สามารถเลือกซื้อในช่วงโปรโมชั่น สองสอง นี้ได้เลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจากหลายร้านเลยนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันร้านไหนราคาถูกส่วนลดเยอะสั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลยไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับแน่นอนว่า Lazada ก็มีการจัดโปรโมชั่น สองสอง นะครับมีการแจกคูปองให้ค่อนข้างเยอะด้วยท่านสามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเช็คคูปองส่วนลดได้นะครับเริ่มต้นกันที่ร้านแรกนะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนมีให้เลือกสองสีสำหรับความจุ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็กดเข้าไปที่ลิงก์ลิงก์แรกของ Lazada นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ ร้านนี้ราคาถูกลงไปอีกนะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ สั่งร้านนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท สำหรับโปร สองสอง นะครับ แจกคูปองส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ไปเก็บคูปองนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณนี้ แนะนำลองเข้าไปดูคูปองก่อนได้ มีให้เลือก สอง สีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับโปร สองสอง ก็มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้เช่นเดียวกัน กดเข้าไปที่ลิงก์ลิงก์ที่ สาม ของ Lazada นะครับ ลดเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada ราคาเดือนใหม่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น สองสอง ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะเก็บคูปองส่วนลดนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลยนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับโปรโมชั่น สองสอง เหมือนกัน ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูเป็นร้านนี้นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่สองนะครับสำหรับร้านนี้ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับโปร สองสอง กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ จะมีโค้ดส่วนลดสามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 13 ร้านนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ ประกันมีให้ หนึ่ง ปี แต่ว่าจะเป็นประกันร้านจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่น สอง สอง เหมือนกันใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่เดือนกุมภาพันธ์นะครับใครที่อยากจะซื้อ iPhone 13 แบบติดโปรเดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจที่สุดเริ่มต้นกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันแปดร้อย บาทนะครับถ้าสั่งออนไลน์เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาแล้วไปสั่งนะครับเขามีโค้ดส่วนลดสามารถลดเพิ่มได้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับโค้ดก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นในกรอบสีม่วงนะครับ ซี วาย หนึ่งพัน นะครับก็รับส่วนลดเพิ่มอีกทันที หนึ่งพัน บาทเฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีแต่บางสีสินค้าก็จะหมดชั่วคราวนะครับส่วนโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบหลายราคาเริ่มกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา แปดพันแปดร้อย เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าถ้าเป็นโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับโปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับส่วนลูกค้าใหม่ราคา หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทเมื่อท่านไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถ้าเป็นโปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทโปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาทเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทเท่านั้นย้ายค่ายออนไลน์ราคาก็ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทนะครับเมื่อท่านย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทโปร แปดเก้าเก้า อีกโปรหนึ่งนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือนย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไปส่วนราคาเครื่องเปล่าล่าสุดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับสามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาส่วนค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันสี่ร้อย สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายก็ลดเพิ่มให้ หนึ่งพัน เหมือนเดิมนะครับเหลือ แปด พันสี่ร้อย ในส่วนของสีมีให้เลือก สอง สีนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ท่านที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดก่อนซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขาโดยตรงนะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์มีให้เลือก สอง สี ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันแปดร้อย บาทนะครับถ้าย้ายค่ายก็ลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันสามร้อย บาทประมาณนี้ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลักๆเลยก็ สาม แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันแปดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหกร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทั้ง สาม โปรนะครับจะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่การย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับสามารถไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลของราคาไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ